ดีครับ อ่า ผมอาจารย์วสุพล พัฒนศักดิ์ วันนี้จะมา อธิบายถึงชิ้นส่วน และการทำงานของระบบส่งกำลังในในระบบคลัตช์ ในระบบคลัตช์จะประกอบด้วย <coughs> แม่ปั๊มคลัตช์ตัวบน และแม่ปั๊มคลัตช์ตัวล่าง ระบบคลัตช์แบ่งออกเป็นสองแบบคือแบบไฮดรอลิก ใช้น้ำมัน และแบบสาย ในระบบส่งกำลังก็จะมีเครื่องยนต์ เป็นตัวต้นกำลัง ต่อจากเครื่องยนต์มาก็เป็นระบบชุดคลัตช์ คลัตช์ก็คือเป็นตัวตัดต่อระหว่างเครื่องยนต์ และก็เกียร์ เพื่อส่งกำลังไปยังยังเพลากลางไป ไปล้อเพื่อขับเคลื่อนรถ ระบบคลัตช์ ก็ประกอบด้วยแผ่นคลัตช์ ในแผ่นคลัตช์จะประกอบด้วยแผ่นความฝืด และ สปริง สปริงตัวนี้ทำหน้าที่ ในการรับแรงกระชาก ของเครื่องยนต์ ทำให้เครื่องยนต์ทำให้รถยนต์ออกตัวได้อย่างนิ่มนวล และประกอบด้วย จานกด จานกดคลัตช์ อันนี้เป็นแบบจานกดคลัตช์มี มีแบบหวี อันนี้คือแบบหวี แล้วก็แบบตีนผี ตีนผีส่วนใหญ่จะใช้ใน รถ บรรทุกรถใหญ่ อันนี้เป็นหวีใช้กับรถยนต์ รถยนต์นั่ง รถปิกอัพ อะไรพวกนี้ ตัวนี้จะประกอบประกอบเข้ากับ ไฟวีนของเครื่องยนต์ ล้อช่วยแรง ของเครื่องยนต์ จะมีลูกปืน ลูกปืนกดคลัตช์ ตัวนี้เรียกลูกปืนกดคลัตช์นะ จะกดชุดนี้ลงไป พอกดลงไปปุ๊บ ทำให้ ทำให้ชุดนี้มันยุบตัวลง ทำให้เราเราเข้าเกียร์ได้รอบ เพราะฉะนั้นมันก็จะต่อกำลังอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อ <coughs> เมื่อชุดคลัตช์มันทำงานเนี่ย มันก็จะมีลูกปืนกด และมีตีนผี ตีนผีกด ใช่ป่ะ เวลาเราเวลาเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บอะ น้ำมันมันจะมาดันที่แม่ปั๊มตัวล่าง น้ำมันจากแม่ปั๊มตัวบนอ่ะจะมาดันที่แม่ปั๊มตัวล่าง เพื่อกดลูกปืน ให้หวีมันยุบตัวลง พอหวีมันยุบตัวไอ้ ไอ้แผ่นจานกดข้างในเนี่ย มันก็จะยุบตัวถอยไป ใช่ไหมทำให้แผ่นคลัตช์เนี่ยจาก จากก็คือตัดกำลัง จากเครื่องยนต์ออกไปแล้วทำให้เราเข้าเกียร์ได้ เพราะว่า มันจะไม่มันจะไม่มีการต่อก็จะทำให้รอบรอบเกียร์มันช้าแล้วมันเข้าเกียร์ได้ คือมันตัดตัดออก แล้วผมจะฝากแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนทดลองทำ ประกอบด้วยข้อหนึ่ง คลัตช์รถยนต์ทำหน้าที่อะไร ข้อสอง คลัตช์รถยนต์มีส่วนประกอบ อะไรบ้าง ในชุดคลัตช์ สาม ปั๊ม คลัตช์รถยนต์ทำหน้าที่อะไร สี่ ปั๊มคลัตช์ตัวบนประกอบด้วยส่วนประกอบอะไร ห้า อธิบายถึงการทำงานของคลัตช์รถยนต์แบบใช้น้ำมัน